น้องวันใหม่ น้องสาวบอย ปกรณ์ โตเป็นสาวสวยมาก โตเป็นสาวฉายแววสวยสำหรับน้องวันใหม่ ฉัตรบริรักษ์ วัย 12 ขวบ น้องสาวคนสุดท้องของบ้านฉัตรบริรักษ์ ล่าสุดหน่อง ธนาพี่ชายคนที่2นั้นได้โพสต์ภาพของน้องวันใหม่ที่แต่งหน้าทำผม ซึ่งลุคเนี้ยน่ารักมากๆจริงๆค่ะ ใช้แววความสวยให้เห็นแล้ว ซึ่งก็ทำเอาหลายคนที่ติดตามต่างเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากอาทิ วันใหม่โตแล้วสวยน่ารักมากค่ะ สวยมากค่ะ ติดตามตั้งแต่ยังเล็กๆ จนโตสวยมากค่ะ เป็นสาวแล้วน้องสวยมาก วันใหม่สวยมากเลยลูกเป็นต้น บอกได้เลยค่ะว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ ดูแลน้องวันใหม่เป็นอย่างดีตอนนี้เป็นสาวแล้วพี่ๆต้องห่วงแน่ๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ